สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมนะสำหรับคลิปนี้ครับ ทีมงานแก้ไขไปจังไดครับนี่คือมอง ขึ้นลงหลังเวทีเฮามื้อนี้ณวันนี้ ปรับไม่ครับบัดนี้หันหน้าเข้าศาลาหลังนี้เลยครับบัดนี้ เหลืออยู่ซีกเดียวให้เฮาครับ เหลืออยู่ซีกเดียวมุมเดียว
ตัวนี้พยุทธผมเชื่อมขาให้มัน
ครับ อันไหนอ่ะ
เชื่อมผมเดี๋ยวขัดมาเชื่อมเหรอ
เอ๊ะแล้วเมื่อนั้นวะ ครับ โอ้บ่ต้องนั่นเลยมันว่าบ่ต้องบ่ต้องต่อเลยติบัดนี้ วันนี้ไม่มีชั้นรอ หินสุดเท่าที่มีมา ปัดปีนี้เขาก็เจิมแต่หัวปีแต่เอา เขาก็เจออุปสรรคแต่หัวปีแต่
กำลังหลอมทีมงาน
<laughs> คือจบจบจบเคสนี้คือจบเล่นว่าหลักสูตร เรียนลัดโพด ปกติเคสนี้มันต้องไปพ่ออยู่พูนน่ะอยู่ น้ำกรุงเทพกรุงไทยน้ำหยังไปพูดอ่ะ แต่นี่ เข้าโรงเรียนมาเรียนจบหลักสูตรเนาะ หลักสูตรนี่ปกติมันอยู่ปลายปีเด้แม่นบ่ เรียนเก่งแล้วบ่ได้อันนี้อันนี้เริ่มตั้งแต่ จุดเริ่มต้นไหมเนาะเอาเลยไหม
สามนี่น้องคุณสามคุณสองยี่พุ่นมูยี่พุ่นลาไป
เออเอาไปพี่เฉลียวเป็นตาไหวบ่เฮา <laughs> กินยาไป กินแล้วครับเอา มื้อนี้ทีมนี้บ่ได้ท่าครับทีมนี้ขึ้นก่อนเลย นี่ แคบ แคบก็หมอคิดอีก มันสิบี้ได้ล่ะ อันนั้นเจ้าน่ะมันสิบี้ไหมไอ้น้ำ ขึ้นได้บ่ล่ะบอล แดนเซอร์เขาสิเรียนขึ้นทางพี่ได้บ่เนี่ย แก้ไขซอยกันทั้งแดนเซอร์ทั้งหมอลำ ให้ว่าเปิดงานมาเขาเจอทุกอย่างเลยวะพี่
<laughs> แม่นครับครบครบทุกระบบเลย
เออ เรียนรัดเลยวะ
เปิดงานมานี่ได้ทุกระบบเลย
เออ อันนี้มันสิจบหลักสูตรแล้วตัวเนี่ยครับมันเรียนหนังสือดิ
โอ้ผมมาจบเลยล่ะ
เจ้าเรียนก่อนเลยวะเนี่ย อันนี้เรียนกศนเลยวะ อืม เอา ยกให้ได้ ปกติต้องมีสั่นรอบรอบนี้คือบ่มีเลยครับเนี่ย แล้วก็ตั้งทางนี้ก่อน เฮ็ดจังไดก็ได้ว่าแต่มันได้เงินเพิ่น เรียนรัดก็เรียนรัดครับโพดปกติมันหลักสูตรนี่มัน ปลายปีพอดีมันจะได้เรียนไหม ยัง <laughs> สวัสดีตอนเช้า
เขียงที่ก่อนมันบ่พ่อ
บัดนี้เขียงไปสิครับบัดนี้
เขียงแฟนซีมา
แม่น
อืม อาจจะเขียง
บัดนี้สั้นล้อก็ขึ้นบ่ได้เด้อบัดนี้ผมเวทีบีบเข้ามา ต้องวางแผนกันไม่ได้ขึ้นไปเต้นบัดที่นี่
แม่นบ่ครับ
แดนเซอร์ต้องหมุนหูนี่เข้ามาเด้อบัดนี้
อู้เนาะ
อืมเอาเฮ็ด เอามันเท่าที่ได้ละ
ครับ อะไรก็ปัญหาติดขัดปัญหาในก็จะวนอยู่แถวนี้แหละว่า
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเขาไปที่บ้านเดี๋ยวเสร็จ
เคยเป็นมาซอยแต่หมู่บ้านนี่ครับ แล่นหน้าแล่นหลังนี่ ลุยลุยลุย เดี๋ยวอีกจักบ่จักกี่นาทีก็สิไล่แล้วพี่น้องครับ ไล่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ตั้งห้านตั้งเวที จาก ตื่นขึ้นมาตั้งแต่หกโมงครับ ตีห้าก็กลัวหกโมง ยังซองเบิ่งพื้นที่เคลียร์พื้นที่รอบๆหลังจากนั้นก็ ว่ากลัวสิลงโตได้กลัวสิลงได้นะครับจนปานนี้ยังมาท่านได้สบายใจอยู่ครับว่ามัน พื้นที่มันเป็นจังไดไปจังได เนาะเอาเนี่ยกำลังสิขึ้นแล้วครับ จะได้ขึ้นลำโพงข้างดูก่อน อ่ายกมาเดี๋ยว ยกมายกมา ขานั่งร้านผาตะเกียบตะเกียบบอสเอ้ย บอสตะเกียบลูกตะเกียบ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  เดี๋ยวเดี๋ยว เอามามา ตะเกียบตะเกียบตะเกียบ มา ยกขึ้นมาแล้ว ตั้งทั้งนี้ก้อนครับเลยจังค่อยไล่ ทีมงานเนี่ยมาลุ้มซอยกันครับเพื่อที่จะรู้แนวเขต จะได้หูแนวเขตก้อนว่ามันไปจะไหนมาจากไหนครับ จึ๊บยกโอ้มันปวกเอาเองกับเปลี่ยนน่ะเออหมอนี่ไหม นี่ตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เปิดบัดนี้ ตั้งแต่เช้าครับเคลียร์ให้แล้วแต่เช้าทุกอย่างมันจะได้จบมันจะได้พักผ่อนครับ เปิดออกเปิด ได้ปะล่ะ ได้ปะได้ได้ไม่ได้ นี่ ลงจอได้ปะล่ะบอล มันลงจอได้ปะล่ะ
ก็ได้ครับห่างอยู่
ฮะ เหยียดเขาได้ปะ
แม่นครับต้องเดือด
อ่า
แต่ว่า จอนี่ จอตัวเนี้ยบอกเลยว่าบ่ได้ครับ จอเสาเนี่ยบ่ได้ จอเสาเนี่ยลงบ่ได้ เพราะอย่างมันบ่เพราะมันต้องเลื่อยเสาออกมาประมาณนี้ อ่า มีอย่างเดียวคือ มีอย่างเดียวคือเย็บจอออกมาทางนี้ นายก แล้วเอาเอาให้เลยเสมอนะพ่อเราเย็บจอออกมา
จออยู่ใส่แล้วบัดนี้ แก้เอาติแก้ปัญหาเอา
แม่นครับบ่ทันก็เอิ้นเพิ่นมาเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดอันนี้มันสิได้มันได้อยู่นะพ่อผมว่า
แก้ไขบ่ ไอ้เอิ้นจอมาเบิ่งจักบาทนะเอิ้นเอิ้นจอมาเบิ่งจออยู่หันบ่ ทีมจอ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  เอาทีมจอมานี่ยักบาทได้ลงได้ปะเนี่ยมาเบิ่งดูนี่ คลิปนี้เป็นสนิทสักวันพี่เราก็ได้พอกันไม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง